ละครสั้นเรื่อง พระรถเมรี วันนี้เราต้องไปหาเสด็จพี่ เราไปหาเสด็จพี่กันดีกว่า เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเสด็จพี่จะเป็นอะไรบ้าง แต่ขอแค่เสด็จพี่ไม่รู้ก็พอว่าเราเป็นยักษ์ นั่นไงเสด็จพี่อยู่จริงด้วย เสด็จพี่เพคะ น้องอยากกลับวังแล้วเพคะ ถ้าเมลีอยากกลับอะนะ พี่ก็จะกลับพร้อมเมลี พี่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายเมลี พี่รักเมลีแม้แต่เมลีจะเป็นอะไรก็ตาม เพคะ ไปกัน พี่จะพาเมลีไปที่วัง วังเมลีช่างสวยยิ่งนัก ไม่เหมือนวังของพี่ แต่ยังไงมันก็เป็นที่อยู่นะเพคะ แม้แต่มันจะเป็นวังหรือไม่ใช่วังก็ตาม เมลีเนี่ยช่างเป็นคนดียิ่งนัก ขอบคุณนะเพคะ เจ้าพี่จะรักเมลีตลอดจริงเหรอเพคะ พี่ให้สัญญา เมลีจะเป็นยักษ์ เป็นอะไร ก็ตาม พี่จะรักเมลี จนกว่าเราสองคนจะหาไม่นะจ๊ะเมลี จริงเหรอเพคะ เมลีดีใจจังเลยเพคะ ที่เจ้าพี่ยังรักคนอย่างเมลีนะเพคะ พี่ก็ต้องรักสิเมลี พี่เนี่ยรักเมลีมากๆเลยนะ เมลีรู้หรือเปล่า หม่อมฉันไม่รู้เพคะ แต่หม่อมฉันรู้เพียงแค่ว่าจะมีใครรักหม่อมฉันไปมากกว่าเสด็จแม่หรอเพคะ เมลี พี่ไงที่ยังรักเมลี แล้วก็รักไม่เคยเปลี่ยน อย่าคิดสิว่ามีคนรักเมลีแค่คนเดียว เสด็จแม่รักหม่อมฉัน แต่หม่อมฉันรักเจ้าพี่มากกว่า อย่างนี้สิเพคะ ถึงจะดี เมลี แต่ว่าเราควรรักแม่มากกว่านะ ขอประทานอภัยเพคะ หม่อมฉันจะรักเสด็จแม่มากกว่าก็ได้ แต่หม่อมฉันยังรักเจ้าพี่อยู่นะเพคะ พี่เข้าใจ เจ้าพี่เพคะ เจ้าพี่วิ่งเล่นแบบเนี้ย เจ้าพี่ไม่กลัวจะหกล้มหรือไงเพคะ วิ่งเป็นเด็กอยู่นั่นแหละเพคะ โอ้ยก็นี่เป็นครั้งแบบ พี่จะไม่อยู่กับเมลีแล้วไง ทำไมล่ะเพคะ พี่จะกลับบ้านเมืองของพี่ จะกลับไปตลอดไหมล่ะเพคะ เมลีใจหายนะเพคะ เมลี จำคำพี่ไว้นะ พี่จะกลับมาหาเมลี แม้แต่เมลีจะแก่เฒ่า หรือไม่ได้อยู่กับพี่แล้ว พี่จะกลับมาหาเมลี ให้โอกาสพี่อีก3 วัน อีก3 วันแล้วพี่จะมาหาเมลี เมลีโอเคใช่ไหม เพคะ เมลีโอเค แต่เจ้าพี่จะไปทำไมเหรอเพคะ3 วันเนี่ย พี่ต้องกลับไปดูแลบ้านเมือง พี่หวังว่า เมลีจะดูแลตัวเองได้นะ ลาก่อนนะเมลี พี่จะกลับมาหาเมลีอีก3 วันนะ พี่ขอให้เมลีรอพี่ และไม่มีใครคนอื่นนอกจากพี่รถเสนคนนี้ พี่หวังว่าเมลีจะให้คำสัญญากับพี่ เพคะหม่อมฉันให้คำสัญญา เฮ้ยเราจะต้องไปแล้ว เราสงสารเมลีอยู่เหมือนกันนะ จะต้องพักภาคจากคนที่รัก ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย แต่ยังไงพ่อแม่เราก็รักมากกว่าเมลี แต่เมลีก็อันดับ2นะ พี่ขอโทษนะเมลี พี่คงจะรักเมลีไม่ได้ โอ้ยติดมงกุฎ พี่คงจะรักเมลีไม่ได้ ในชาตินี้ แต่พี่รักเมลีได้ในชาติหน้านะ เจ้าพี่ คุณเท้าไม่ตามมาใช่ไหม เจ้าพี่เพคะ เมลีรักเจ้าพี่ เมลีจะเสียเจ้าพี่ไปไม่ได้ ถ้าเมลีเสียเจ้าพี่ไป เมลีจะต้องล้างแค้น และเมลีจะยังไงเมลีก็ต้องตามเสด็จพี่ไปเพคะ ให้โอกาสเมลีได้ดูแลเสด็จพี่ได้ไหม เสด็จพี่เพคะ เมลีรักเสด็จพี่ แต่เสด็จพี่จะรักเมลีหรือเปล่าเพคะ ถ้าเสด็จพี่รักเมลี ขอให้เสด็จพี่กลับมาหาเมลีนะเพคะ เมลีพี่ก็รักเมลีแต่ว่า ขอให้พี่ได้ไปดูแลบ้านเมือง ได้ไหม พี่ไม่คิดนะว่าเมลีจะเป็นแบบนี้ พี่ขอโทษ พี่ต้องไปจริงๆ พี่ยังไงพี่ก็ยังรักเมลีอยู่เหมือนเดิม แม้แต่พี่จะไม่ได้อยู่กับเมลีแล้วก็ตาม พี่รักเมลีมากนะ เสด็จพี่ เสด็จพี่จะจากเมลีไปแล้วหรอเพคะ เมลีไม่หวังสิ่งใดนะเพคะ นอกจากได้เจ้าพี่มา หม่อมฉันเสียใจที่หม่อมฉันเสียเสด็จพี่ไป <laughs> เจ้าพี่ ทำไมเมลี ถึงต้องร่างเล็กด้วยเมื่อกี้ <laughs> เจ้าพี่เพคะ ตาขวากระตุก หรือว่าเมลี เมลี ที่รักเมลีฉันหน้าฉันได้ เมลี เมลี เมลีทำไมต้องจากพี่ไปอย่างนี้ เสด็จ พี่ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้น้องได้เกิดครองคู่กับเสด็จพี่อีกนะเพคะ ไม่ พี่ต้องทำให้เมลีเป็นแบบนี้ พี่คือคนที่เป็นบาป พี่จะชดใช้ยังไงอ่ะ <laughs> เมลี ทำไมกัน ชาตินี้น้องตายแล้ว ชาติหน้าคงไม่แคล้วเมรีอกแตกตายเอิงเอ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 ยเอยเอยเอิงเอย และอันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับ พระรถเมรีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตามชม พระสุทนมโนรานะคะ พระสุทนมโนราอาจจะมีมากกว่า1ตอนก็ได้นะคะ รอติดตามชมค่ะ น่าสงสารมากๆโอ๊ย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 โทษโทษโทษ เตะกระเมามันเอาไปดิครับมาดิมาดิ เขาแปลงร่างใหญ่แป๊บ ปื๊สเมลี่เมเอาเมลี่สู้เอาเมลี่สู้รถเสร็จเอาไปไปมันทิ้งเรามันทิ้งเราสู้มัน สู้มันเอามันทิ้งเรามันทิ้งเรา เอาไปกระเด็นไปไหนแล้วนะ เอามันไปไหนแล้วทุกคน มันทิ้งเรามันแหละต้องเป็นแพะรับบาป ไม่ได้ ไว้ มันต้องตาย เฮ้ย พระสุทนไม่ใช่พระสุทน ฉันต้องหนีฉันต้องหนีฉันต้องหนี ชาตินี้น้องลาแล้ว ชาติหน้าคงไม่แคล้วเมรีอกแตกตาย เอิงเอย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  ทุกคนสงสารเมรีมากๆเอา โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจ็บจะตายหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย